สวัสดีครับเพื่อนๆครับจากไข่เกษตรชาวบ้านครับสำหรับวันนี้นะครับนี่เลยครับเพื่อนๆก็เป็นใบมินต์หรือ เจ้าใบสะระแหน่ของบ้านเราเนี่ยนะครับ ก็ จ่าก็ปลูกไว้เยอะเลยครับเนี่ยเหมือนก็ จ่าก็ชำน้ำ เขาก็แตกยาวแบบนี้ครับ ก็ต้อง ตัดเขาเพื่อให้เขาแตกครับถ้าเราปล่อยเขายาวไปเรื่อยมันก็ ใบจะเล็กแล้วก็ทำให้เขาเหี่ยวเฉาตาย นะครับ ก็จ่าก็ปักชำเขาเรื่อยครับก็เอาไว้กินเอาไว้แจก เพื่อนๆข้างบ้านใครจะมาเก็บกินก็เอาไปนะครับเพราะว่าใบมินต์ใบสะระแหน่เนี่ยเราไม่ได้เสียตังค์ซื้ออยู่แล้วนะครับก็ ใช้ แก้วแบบนี้นะครับแก้วเหลือใช้ก็เดี๋ยว เราลองไปปักชำกันครับเพื่อนๆก็ไม่ยากครับเตรียมอุปกรณ์อย่างที่จ่าว่าเนี่ยนะครับก็เป็นแก้วกับทรายทรายหยาบหรือทรายละเอียดที่เราเอาไปล้างน้ำแล้วนะครับ ก็ล้างน้ำล้างทรายให้สะอาดน้ำใสแบบนี้นะครับ ก็ถึงเอามาปักชำนะครับก็เพียงแค่ 5-7 วันก็ออกรากแล้วเราก็ปลูกได้ครับ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการตัดกันครับเนี่ยเราก็จะตัดเขานะครับ นี่ ก็ ตัดเขาประมาณนี้นะครับก็ความยาวก็ประมาณ1 คืบ นะครับ หรือเพื่อนๆจะตัดสั้นกว่านั้นก็ได้นะครับสำหรับการตัดนะครับเราตัดเนี่ยนะครับเพื่อนๆสังเกตดูเขาจะมีข้อของเขาอยู่ นะครับเราตัดบริเวณข้อนะครับให้ชิดข้อเลย แล้วก็ ตัดใบเขาออกแบบนี้ เนี่ยแค่นี้ครับเพื่อนๆก็สามารถปักได้แล้วครับ เนี่ยครับ ตัดให้ชิดข้อแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดใบตรงนี้เขาทิ้งครับไม่ต้องเสียดายเนี่ยประมาณ1 คืบ เนี่ยให้ชิดข้อแบบนี้เลยครับ เนี่ยครับ ก็ตัดไว้หลายอันนะครับก็ตัด เผื่อๆไว้ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับที่จะตัดก็ตัดเขาช่วงเช้านะครับเขาก็จะได้ ดูสดชื่นตลอดนะครับ เนี่ยตัดให้ชิดข้อแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องไปซื้อนะครับก็ปักชำไว้กินเอง เนี่ยครับ ทีนี้ก็ตัดไว้ เยอะเลยครับ ก็สำหรับ เจ้า น้ำที่เราใส่ก็เป็นน้ำประปาธรรมดานี่แหละครับ เนี่ยครับใส่ให้เขา มีน้ำไว้อย่างนี้ตลอดนะครับ ก็รับรองครับชำแล้วไม่มี เหี่ยวเฉาไม่ต้องเปลี่ยนน้ำนะครับเพียงเก็บเขาไว้ในที่ร่มเท่านั้นเองเนี่ยเราก็ นำกิ่งที่เราตัดเนี่ยครับ ปักลงไปในน้ำแบบนี้ครับ ปักทิ่มเขาไว้แล้วก็เก็บเขาไว้ในที่ร่มครับ แล้วเดี๋ยว 3-5 วันเขาก็ จะ แตกใบแตกรากครับไม่แตกใบแตกรากออกมาเนี่ยครับปักเขาไว้อย่างนี้ ก็อย่างที่บอกนะครับอย่าให้ น้ำเขาแห้งให้มีน้ำไว้ตลอดเวลาเนี่ยปักไว้แค่นี้ครับ นี่ ก็เดี๋ยวเราไปดูผลของมันครับที่ ถึงเวลา 3-5 วันว่ารากเขาจะออกขนาดไหนนะครับก็ชำเขาไว้อย่างนี้นะครับเก็บเขาไว้ในที่ร่ม นะครับ นี่เพื่อจะมีสะระแหน่ไว้กิน ก็นี่ครับเพื่อนๆผ่านไปก็ โอ้จนลืมไปแล้วเหมือนกันครับว่าได้เสียบเจ้าสะระแหน่ไว้นะครับ เนี่ยครับก็อย่าให้น้ำเขาแห้งอย่างเดียวครับเนี่ยน้ำเริ่มแห้งนะครับ นี่นะครับ ก็ยังเขียวสดใสเหมือนเดิมนะครับ ก็ ยังเขียวทุกต้นไม่มีเหี่ยวนะครับนี่แต่สะระแหน่ของเรานี่ครับเพื่อนๆถ้ามองข้างๆก็จะเห็นนะครับว่าโอ้โหรากเขาออกเยอะเลย นี่ครับ เนี่ยรากเขาออกเยอะเลยครับ ก็ยังเขียวไม่มีเหี่ยวเลยนะครับตั้ง10 วันที่ผ่านมานะครับก็เดี๋ยวลองดึงให้ดูครับนี่สำหรับที่เราปลูกไว้ ต้นสะระแหน่ใบมินต์ โอ้โห เพื่อนๆดูครับ โอ้โหรากเขายาวเลยครับยาวมากเลย นะครับก็เห็นนะครับนี่ เขาออกยาวไปจนถึงด้านล่างเลยครับ นี่นะครับ ก็เนี่ยเป็นผลงานที่เราตัดไว้แล้วก็รากเขาออกแบบนี้เลย นะครับ นี่ ก็ช้ำแบบ ง่ายๆเลยนะครับ เจ้าใบมินต์ใบสะระแหน่เรา ก็เพียงใส่ทรายก็อย่าให้น้ำเขาแห้ง นะครับ ก็เดี๋ยวเรานะครับ ก็จะนำเขานะครับ นี่ที่เตรียมไว้ก็จะมี ดินปลูกนะครับเดี๋ยวเราดึงเขาขึ้นมาเลยครับ นี่ มีรากทุกอันเลยครับ เนี่ยครับ เราก็ ใส่ลงไปในดินเลยครับ นี่นะครับ ก็ จ่าก็นำมาใส่ถุงดำแบบนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เพื่อนๆก็เอาไว้เขาไว้ในที่ร่มแล้วก็ รดน้ำเขาเป็นประจำนะครับ นี่เขาชอบความชุ่มชื้น ก็สำหรับ การที่เราปลูกสะระแหน่ไว้กินแบบนี้ แล้วก็ขยายพันธุ์แบบนี้ก็เป็นวิธีที่ง่ายก็เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ จากไข่เกษตรชาวบ้านต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอจนจบยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ่าด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ